ครับผมพาเบิ่งเขาเจ้าสิเทซีเมนต์นะครับเนาะขุดหลุม ขุดหลุมครับผม เทซีเมนต์นะครับเนาะ ดินที่เขาเจ้าเอาขึ้นมาครับผมอ้าบ่มีหินนะครับเนาะผม นี่เหล็กเขาเจ้าจะลงไปใส่ครับผมเป็น อี ซี เขาเหล็กเส้นนะครับเนาะ อ่าครับผมพาไปเบิ่งครับผม เขาเจ้าขุดได้น้อยได้หลายแบบไหนนะครับเนาะ ถ้าก็เสียงดังแน่นะครับเด้อ ครับผม โอ้ก็จะใส่แล้วแล้วครับผมกำลังใส่นะครับเนาะ เดี๋ยวซุปหัวเบิ่งนะครับผม ครับผม แก้งนะครับผม นี่ครับผมก็จะกำลังมัดเหล็กครับผม ไว้ไว้แก้งนะครับเนาะ กำลังมัดเหล็กใส่แล้วเขาจะเทซีเมนต์ครับผม แต่คนงานสามสี่คนนะครับผมสี่คนห้าคนครับผมคนขับรถนะครับเนาะ ครับหลุม ตัวนี้ ได้แล้วครับเนี่ยเทเทซีเมนต์ได้เนี่ยเทื่อสุดท้ายครับยี่สิบเมตรนะครับผม นะ ประมาณนี้ครับผมสั่นสั่นสั่นเทเทละสั่นลงไปนะครับ เวียนรอบๆที่ทำงานครับผม ประมาณนี้ครับผมอ่าสะอาดสะอ้านดีแน่ของก็รู้สึกว่าสิเป็นระเบียบอยู่ครับผม นะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยก็สิเป็นระเบียบแน่ครับผม เป็นทะเลนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปส่องทะเลนะครับผม ครับทะเลครับผมอยู่ติดกับทะเลนะครับเนาะ ว่าลงไปบ่ได้นะครับเนาะเขาเจ้าบ่ อ้อมสังกะสีไปครับผมทะเลบรรยากาศครับผมร่มเย็นสบายสบายครับพี่นี่ ทะเลขึ้นนะครับเนาะ ข้างนอกผมก็มีแต่เรือครับผมเรือใหญ่จอดเป็นแถวอยู่พุ่นครับผมสิงคโปร์ครับผมหน้าน้ำสิงคโปร์สิมีแต่เรือนะครับเรือคันใหญ่ๆครับผม นะครับเนาะ ลงไปบ่ได้นะครับเนาะถ้าออกไปได้ก็สิได้เห็นวิวทิวทัศน์อยู่ครับผมโอ้ออกไปได้ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในมาครับเนาะ พามา ลงไปไลฟ์สดอยู่ริมทะเลครับผม เอาบรรยากาศส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศครับผม